คือแตกพาร์ก็เป็น ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทำให้ราคาหุ้นมันเล่นกันได้นะครับแต่ถามว่าสภาพคล่องเพิ่มขึ้นไหมก็ก็ไม่ครับ
ครับ คุณธันถ้าให้เลือก top pick ในกลุ่มนี้ไม่เกินสองเลือกใครบ้างครับ
ครับ
ขอไปดู outlook หุ้นหลักๆสามตัวนี้ก่อนจะไปปิดท้ายที่หุ้นเด่นนะครับ ขอดู outlook Delta ไตรมาสหนึ่งคุณธันจะดีไหมคุณธันบอกว่าเอ้ยคงไม่คงยังไงก็น่าจะดีต่อเนื่องหรือเปล่า มุมมองยังไงสำหรับ Delta ไตรมาสหนึ่งทับหกหกครับ
อืมไตรมาสหนึ่งของ Delta นะครับ น่าจะเป็นตัวเดียวที่ยอดขายโตได้ผมว่า เพราะว่า
อืม
อ่ามันมี อ่ายอดขายทางฝั่ง อี วี ที่เพิ่ง ramp up นะครับซึ่งตรงเนี้ยโตเยอะ แล้วก็เพิ่งเพิ่มเครื่องจักรเข้ามาด้วยนะครับว่าจะ unlock พวกคอขวดทั้งหลายที่มีในกระบวนการผลิตนะครับก็จะทำให้ top line เนี่ยโตได้แต่ว่า margin จะสู้ คิว สี่ ไม่ได้นะครับ net ๆมาแล้วเนี่ยกำไรผมว่าใกล้ๆกับ คิว สี่ นะครับถึงโตก็โตไม่มากถึงลบก็ ก็ไม่น่าจะลบมาก นะครับ อันนี้ของ Delta ซึ่ง
ครับ
ถ้าดูราคาหุ้น ผมว่าการที่หุ้นอย่าง Delta เทรด พี อี สูงๆอย่างเงี้ย เอาจริงแค่แค่กำไร ทรงตัวก็ถือว่า น่าจะแย่แล้วนะครับเพราะว่า
อืม
อ่า
ราคามันแพงเกินไป
หุ้นที่เทรดพี อีสูงขนาดนี้คือความคาดหวังค่อนข้างจะสูงนะครับราคาแพงแต่ก็
ครับ
แต่ก็อย่างว่า Free Float มันน้อยก็อันนี้ผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกันนะครับ
ครับ คุณธันเดลต้าเขาเตรียมจะแตกพาใช่ไหม ถ้าแตกพาแล้วสภาพคล่องจะเพิ่มขึ้นแล้วอะไรอะไรมันจะดูดีขึ้นไหมครับคุณธัน
คือแตกพาร์ก็เป็น ปัจจัยหนึ่งที่ ทำให้ทำให้ราคาหุ้นมันเล่นกันได้นะครับแต่ถามว่าสภาพคล่องเพิ่มขึ้นไหมก็ก็ไม่เพราะว่าตัว
ครับ
Free Float ที่มีอยู่ในตลาดมันมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละนะครับนอกนั้นก็เป็นผู้ถือหุ้นแบบ
อืม
Delta ไต้หวันถือหรือว่าเป็นแบบนอมินีถือหรือเป็น
ครับ
กองหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ขายอยู่แล้วนะครับซึ่งสมมุติเราเข้าไปดู
ครับ
Free Float ของ Delta เอาผู้ถือหุ้นสิบอันอันดับแรกบวกกันเนี่ย ก็ปาไปสัก เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับซึ่งพวกเนี้ยยังไงก็ไม่ขายนะครับ
อืมอืม ให้แตกพายังไงสภาพคล่องก็ไม่ได้ดีขึ้น
เพราะฉะนั้น สภาพคล่องก็ไม่ได้ดีขึ้นครับแตกพาร์ความจริงมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแค่แบบโอเคราคาหุ้นมันถูกลงแบบรายย่อยอาจจะ
ครับ ครับ ครับ
ซื้อได้ง่ายขึ้นพูดอย่างนี้แล้วกันครับ
อืม ครับ เอาละครับ หลักทรัพย์กสิกรแนะนำซื้อหรือแค่ถือหรือขายเดลต้าครับ
เดลต้าเราแนะนำเป็นขายนะครับ ราคาเป้าหมาย เจ็ดร้อยสิบ บาทครับผม
แนะนำขายเดลต้าเป้าพื้นฐานปลายปี เจ็ดร้อยสิบ บาท จากเดลต้าขยับมาที่ฮาน่ามุมมองฮาน่าไตรมาส
ครับ
หนึ่งทับหกหก จะเป็นยังไงครับ คุณธันครับ
ฮาน่าก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ กำไร คิว หนึ่ง ก็ไม่น่าจะดีหรอกนะครับ
อืม
น่าจะสู้ คิว สี่ ไม่ได้ แล้วก็เทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้ว year on year ก็อาจจะแบบโตนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เยอะ เพราะว่ายอดขายไม่ดี แล้วก็ margin ก็ไม่น่าจะดีนะครับ
ครับ ประมาณนี้ใช่ไหม ประมาณนี้ใช่ไหมฮาน่านะครับ เอ่อ จะมีอะไรสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับฮาน่าในไตรมาสหนึ่งได้ไหมครับ คุณธัน
ไตรมาสหนึ่งเซอร์ไพรส์เหรอครับ
เออ มีไหม มีไหม
ณ จุดนี้มอง มองไม่น่าจะเซอร์ไพรส์ทางบวกครับผม
ครับ ไม่มีเซอร์ไพรส์ทางบวกด้วย คนที่ชอบฮาน่าเนี่ย ต้องติดตามตัวเลขอะไรเป็นพิเศษไหมครับ คุณธันครับ
อาจจะติดตามยอดขายชิปของ
อืม
ต่างประเทศ ตอนนี้มันติดลบอยู่ครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะติดลบไปอีกสัก
ฮะ
หนึ่งถึงสอง quarter ครับผม
เอาละครับและ
ซึ่งก็สอดคล้องกับรายได้ของ
ครับ
ฮาน่า แหละครับ
ครับ ซื้อถือหรือขายฮาน่าครับ
ฮาน่าเราแนะนำเป็นซื้อครับผม คิดว่าลงมารอบเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ
ครับ
ผมว่าแนวรับแรกอาจจะประมาณสัก
อืม
สี่สิบแปด บาทถึง ห้าสิบ บาทนะครับแต่เผื่อ
ครับ
เผื่อที่เหลือไว้ด้วย คราวที่แล้วถ้าจำได้ตอนที่ขึ้นไปเราบอกแล้วว่ารอบนี้ไม่ต้องตาม
ครับ
แล้วใครมีให้
อืม
take profit ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวมารอซื้อตอนช่วงเนี้ย
ครับ
ช่วงงบ คิวหนึ่ง
อืม
ออกอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ลงมาแล้ว แล้วก็ผมคิดว่ามีโอกาสอาจจะลงอีกช็อตหนึ่งหรือเปล่า
อืม
นะครับ เพราะว่าถ้างบ คิว หนึ่ง ไม่ดีจริงๆ และ outlook เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าหุ้นอาจจะอ่อนตัวลงมาอีก แต่ถ้าอ่อนตัวลงมาอีกจะเป็นโอกาสเข้าไปซื้อนะครับ เพราะว่า เอ่อ มุมมองระยะยาวผมว่าตัว ฮาน่า ค่อนข้างจะน่าสนใจ เพราะว่า หนึ่ง คือตัวธุรกิจเดิมก็อาจจะฟื้นตัวช่วงครึ่งปีหลังได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างยอดขายชิปที่มันติดลบติดลบมาเนี่ย ความจริงมันก็เป็นไซเคิลของมันแหละนะครับ ลบถึงจุดหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะเด้งกลับขึ้นมานะครับ
ครับ ตอนแรกผมฟังคุณธันนึกว่าคุณจะบอกว่าฮาน่าไม่ดี
ก็ตอนนี้
แต่ฟังไปฟังมามันจะไม่ดีระยะสั้น แต่ระยะต่อไปมีลุ้นดีอย่างนั้นใช่ไหม ผมเข้าใจถูกใช่ไหมคุณธัน
ใช่ครับ ระยะสั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คิว หนึ่ง คิวสอง
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับ
ครับ
คิว สอง อาจจะเริ่มฟื้นตัว แต่ผมคิดว่ายังไม่มาก แล้วก็
ครับ
ตอนนี้เท่าที่มองคิดว่าจะไปฟื้นตัวช่วงครึ่งปีหลังซะมากกว่านะครับ
ครับ ครับ
ก็ส่วนตัวธุรกิจใหม่ก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มขาดทุนน้อยลงนะครับ
เอาละครับ
แล้วก็ธุรกิจใหม่คนค่อนข้างจะ
อืม
คาดหวังไว้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวนี้ ซึ่งในอนาคตมันจะเป็น
ครับ
New S Curve ของ HANA นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ราคาหุ้นลงมาลงมาอย่างเงี้ย ผมมองว่ายิ่งถูกยิ่งน่าซื้อครับ
เขาทำอะไรธุรกิจใหม่เขาครับคุณธัน
ธุรกิจใหม่คือทำ Silicon Carbide ครับ Silicon Carbide ก็คือเป็นชิปที่ เอ่อ ใช้ในรถ อี วี ครับ
ครับ
Tesla ก็ใช้ครับ
อ๋อ โอเค นะครับ แนวรับที่น่าสนใจสำหรับฮาน่าคือ ห้าสิบ กับ สี่สิบแปด ถ้าลงมาแล้วทำท่าตั้งหลักได้ น่าทยอยเก็บแต่ไม่ต้องรีบ เพราะงบไตรมาสหนึ่งอาจจะไม่สวย ไตรมาสสองต้องลุ้น แต่ไตรแต่ช่วงครึ่งหลังของปีก็น่าจะมีความแตกต่างเชิงบวกอย่างชัดมากขึ้นนะครับ แนะนำซื้อฮาน่านะครับ
ครับผม
เป้าพื้นฐานปลายปีหลักทรัพย์กสิกรให้ฮาน่าเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ หกสิบ บาทครับ
หกสิบ บาทนะครับ ด่วนจีครับ
ครับ
ไปต่อกันที่มุมมองที่มีต่อ เค ซี อี ครับ
ครับ ส่วนตัว เค ซี อี ก็ คิว หนึ่ง เหมือนกัน น่าจะไม่ดี แล้วก็ดูทรงแล้ว น่าจะไม่ดีพอสมควรนะครับเพราะว่า
ครับ
เค ซี จะโดนเรื่องค่าไฟที่ปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เขามีสต็อก Inventory ที่ซื้อพวก Raw Mat มาที่ราคาแพงช่วง คิว สาม คิว สี่ เนี่ย มันก็จะมาใช้ช่วง
ครับ
คิว หนึ่ง นะครับมันก็เลยจะทำให้
ครับ
Margin เนี่ยน่าจะแย่ไปกว่า คิว สี่ ซะอีกนะครับกำไรผมว่าอาจจะออกมาแถวๆแบบ
ครับ
สี่ร้อย ล้านบวกลบอะไรแถวนี้นะครับถ้าตามที่
ครับ
ที่เราเคาะเลขมา แล้วก็ตาม Guidance Management เรื่อง Margin อะไรพวกเนี้ย ลองมาเคาะๆมันจะได้ประมาณสัก สี่ร้อย ล้าน ซึ่งถ้า สี่ร้อย ล้านจริง ถือว่าค่อนข้างจะแย่
ครับ
มากๆนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ว่าราคาหุ้นก็อาจจะมี correction ลงมานะครับ ก็สำหรับตัวเค
ครับ
ซี อี เราก็ยัง ยังไม่ค่อยชอบนะครับ ยัง
ครับ
มองเหมือนเดิมว่ายังไม่เอาครับ สำหรับ
ครับ
ตัวนี้ ณ ณ ราคาประมาณนี้ยังไม่เอาครับผม
แนะนำถือหรือขาย เค ซี อี ครับ
เราแนะนำเป็นถือครับผมสำหรับตัว เค ซี อี
เป้าเท่าไหร่ครับ
เป้าอยู่ที่ สี่สิบแปด บาทครับผม
เอาละครับ คุณธันครับ เวลาหมดแล้วนะครับคุณธันถ้าให้เลือก
ใช่ครับ
top pick ในกลุ่มนี้ไม่เกินสองเลือกใครบ้างครับ
เอ่อ เราเลือกเป็น HANA นะครับ เลขตัวจะเป็น เอส วี ไอ เอส วี ไอ ก็เป็นตัวเล็กหน่อยนะครับซึ่ง
อุ๊ย เซอร์ไพรส์บ้างนิดเดียว
เอ่อ
นิดเดียว ทำไมเลือก เอส วี ไอ มันน่าสนใจตรงไหนครับ
เอส วี ไอ เนี่ยงบออกมาค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างจะเป็น niche market ที่รายได้น่าจะโตได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เทรด valuation ถูกที่สุดในกลุ่มด้วย
อืม
นะครับ
ครับ แนะนำซื้อ เอส วี ไอ เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณธัน
เอ่อ แนะนำเป็นซื้อนะครับ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ ครับผม
สิบเอ็ดบาทสิบ หรือ สิบเอ็ดบาทสามสิบ ครับ
สิบเอ็ดบาทสามสิบ ครับ
สิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์สำหรับ เอส วี ไอ นะครับ กระบวนการ สาม กระบวนการนี้สำคัญไหม สำคัญตรงไหน สำคัญยังไง ในขั้นตอนสแกน screening และ backtest ครับ อาจารย์ป๊อปครับ
อันดับแรกสแกนเนี่ยสิ่งที่เราทำเพื่ออะไรนะครับเพื่อเราจะได้หาหุ้นที่มันเข้าเงื่อนไขนะครับในภาพรวมๆของเราเนี่ยให้มันช่วยลดระยะเวลาในการดูหุ้นของเรานะครับแต่ว่าพอสแกนแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องมาดูอีกนะครับนั่นก็คือเราจะต้องมาทำการสกรีนนะฮะว่าเฮ้ยแต่ละตัวที่ที่เราดูเนี่ยตัวนั้นเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าถ้าสกรีนนะครับในมุมของตัวเทคนิคได้เนี่ยนะครับผมว่าอันนี้มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้นะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับในมุมของตัวพอสกรีนเสร็จเนี่ยนะครับเราจะต้องไปดูในส่วนของตัว backtest นะนะอันนี้ก็คือถ้ามองในมุมของตัวเทคนิคเนี่ยนะครับพวกสัญญาณต่างๆถ้าใครไปใช้พวกอย่าง indicator เนี่ยนะครับผมว่าการ backtest เนี่ยนะครับการดูว่าในมุมของตัวไอ้สัญญาณต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันแม่นมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามันแม่นมากเนี่ยอันเนี้ยนะครับผมว่าไอ้การที่เราผ่านสกรีนมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วเรา backtest แล้ว ผลมันโอเคเนี่ยนะครับผมว่าในแง่ของตัวการลงทุนนะครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมันจะมีมากขึ้นสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าทุกอย่างมันดีหมดนะครับเราต้องมา
ครับ
ทำแผนละนะครับว่าเฮ้ยจุดซื้อเราอยู่ตรงไหนนะครับจุดขายอยู่ตรงไหนนะครับขาดทุนอยู่ตรงไหนแล้วก็ไอ้ความคาดหวังนะครับที่เราจะได้กำไรกับไอ้ความเสี่ยงที่เราจะขาดทุนเนี่ยมันมันมันได้คุ้มเสียหรือเปล่านะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับเป็นสิ่งที่สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องมาพิจารณานะครับก่อนที่จะ
อืม ครับ
ไปเข้าสนามเทรดจริงนะครับ